สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่สำรับนี้กันเพื่อให้ไพ่ สำรับนี้ท่านเล่าเรื่องราว ที่ท่านอยากจะสื่อให้คุณได้รับรู้รับชมรับฟังกันสำหรับแรนดอมนี้นะคะ หมอการอยากจะทำพลังงานของประเด็นนี้หัวข้อนี้นะ เพื่อให้ทุกท่านได้มี guideline แล้วกัน guideline เพื่อช่วย นำทางในการใช้ชีวิตนะคะ คือการรู้ศาสตร์โหราศาสตร์ล่วงหน้าเนี่ย มันทำให้เราได้รู้ตัว ได้เตรียมตั้งรับ เตรียมพร้อม ตั้งรับมือกันดีกว่าแก้ นี่คือหลักของโหราศาสตร์ มาดูกันนะคะว่าในช่วงนี้นะ คนที่ไม่ชอบหน้าคุณย้ำนะ ว่าคนที่ไม่ชอบหน้าคุณ ซึ่งคุณต้องรู้ว่ามีใครบ้าง มองคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ก็มาดูหน้าไพ่สำหรับนี้เลย ขอทราบพลังงานนะคะ คลิปนี้เราตั้งคำถามให้ไพ่เลยนะ เพื่อให้ไพ่ให้คำตอบให้เราได้รู้นะคะ ในคำถามที่เราหมายถึงคุณนะ อยากรู้มาดูกัน คนที่ไม่ชอบหน้าคุณมองคุณอย่างไรในตอนนี้บ้างคะ ขอทราบพลังงาน ขอให้ไพ่สำรับนี้สื่อสารพลังงานออกมาเลย เปิดไพ่ทั้งหมด20 ใบนะคะ พลังงานจะค่อนข้างละเอียดนะ 20 ใบ ปกติเขาเปิดกัน 10 ใบ หมอการเปิดให้2เท่าเลยค่ะ เอาแบบฉ่ำๆเลย มาดูกัน ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline นะทุกคน อันไหนที่สามารถนำไปปรับใช้เพื่อให้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ยินดีเลยค่ะ ไม่หวงไม่กักนะ นำไปได้เลย คนที่ไม่ชอบหน้าคุณ มองคุณอย่างไรตอนนี้ 2 ใบแรกดีนะ แต่ค่ะ แต่ยังไม่จบ มองคุณดีแล้วเนี่ย Three of Wands โอ้โห ยังไม่มีไพ่เสียเลย คนที่ไม่ชอบหน้าคุณนะ มองคุณอย่างไรในตอนนี้ <laughs> คุณเป็นคนนิสัยเด็กอะ่ะ คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูง นิสัยเด็ก ชอบเอาชนะ แต่คุณเป็นคนมีความสามารถนะ คุณเป็นคนโสดด้วย แล้วคุณก็เป็นคนโสดที่เหมือนกับว่าดวงคุณเนี่ย ถ้าโสดแล้วดี ดีทุกเรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เอาแล้วคนไม่ชอบหน้ารู้ได้อย่างไร ก็ดูจากการใช้ชีวิตล่ะค่ะ ตอนมีแฟนชีวิตคุณอาจจะลำบากติดขัดอัตคัด แต่พอคุณโสด ไม่ว่าคุณจะจบกับแฟนเพราะเหตุผลอะไรนะ เราจะไม่พูดถึงประเด็นนั้น แต่พอคุณโสดเนี่ย ทำไมคุณกลับดูชีวิตมัน ดูแบบสบายขึ้นอะ จากเคยอยู่ ห้องเช่าอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ จากเคยอยู่ห้องเช่าตอนมีแฟนอยู่ห้องเช่าอะพอเลิกกับแฟนอยู่คอนโดเลย อัปเกรดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย ชีวิตเปลี่ยนเนี้ย แล้วก็การเงินก็ดีขึ้น สวยขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วยบางคน โสดแล้วดีอ่ะ ดวงบางคนก็โสดแล้วดีนะคะ บางคนมีคู่แล้วมีทุกข์ แต่มันก็ไม่ทุกคน บางคนก็ได้คู่ดี มันเป็นพื้นดวงของแต่ละคน แต่คนที่ไม่ชอบหน้าคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณก็ไม่แย่ ถ้าเทียบกับอดีต คือเหมือนจะสบายกว่าอดีตด้วย พลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่ชีวิตเจอการเปลี่ยนแปลงมาเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องงาน แต่คุณก็เอาตัวรอดได้เก่ง คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะ วาทศิลป์ดีเนี่ยทำงานได้หลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการพูด งานที่เป็นเซลล์เป็นนักขายอะไรอย่างเงี้ย หรือต่อให้ชีวิตจริงคุณไม่ใช่คนที่เป็นเซลล์ แต่คุณก็อาจจะมีทักษะการใช้คำพูดที่คนฟังรู้สึกว่า คุณนี่พูดจาดีมีหลักการ เหมือนคนเรียนมาเยอะอย่างเงี้ย คุณอาจจะเรียนรู้แบบเรียนออนไลน์ เรียนโดยการอ่านตำรา เรียนโดยการฟังนักวิชาการหรือครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือการเรียนรู้อะค่ะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอะ แล้วคุณก็สามารถนำมาพัฒนาปรับใช้ต่อยอดให้ชีวิตคุณเจริญ นี่แหละค่ะ ทริคง่ายๆของคนที่เขา ประสบความสำเร็จ ในชีวิต ซึ่งคนที่ไม่ชอบหน้าคุณก็รู้สึกว่าคุณออกมาในเวเนี้ยตอนเนี้ย พลังงานนะ คุณทำออนไลน์ใช่ไหมเนี่ย คุณเป็นโปรแกรมเมอร์เหรอ ชีวิตคุณอยู่แต่หน้าคอมก็ได้นะ ไม่มีผิดถูกเนี่ยไพ่คนโสดขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหม คุณเลือกโสดด้วยนะเนี่ย แสดงว่าอดีตคุณเคยมีคู่ คุณดูปิดกั้นความรักเลยนะ ทั้งๆที่คุณเสน่ห์แรงนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ด้วยนะ อันนี้คือคนที่ไม่ชอบหน้ามองคุณนะ มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ ถ้าคุณจะคบซ้อนคุณทำได้สบายเลย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำหรือเปล่า คุณเคยโดนพิพากษาโดนตัดสินจากสังคมมาแล้วใช่ไหม ในเรื่องที่แบบว่าเหมือนจะเป็นฟีลแบบขออภัยนะคะ เป็นขี้ปากชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะเรื่องความรักอะ หรือชีวิตคุณมันเคยสิ้นสุดจากสิ่งหนึ่ง แล้วคุณก็ได้โอกาสอีกครั้งจากการสิ้นสุดจากสิ่งเดิม เหมือนต้นไม้อะที่มันโดนเผาอะ แต่มันยังมีเมล็ดที่มันหล่นลงไปในดิน แล้วก็โดนดินคลุมไว้อะค่ะ แล้วพอเจอน้ำฝนเมล็ดนั้นก็แตกออกมาเป็นต้นอ่อนอะนะคุณเป็นอย่างนั้นน่ะ แทนที่มันจะล้มหายตายจากไปใช่ไหม แต่เปล่าเลยคุณงอกมาใหม่ แล้วคุณก็เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่คนไม่ชอบหน้าคุณรู้สึกนะ แสดงว่าคนที่ไม่ชอบหน้าคุณก็ยังสนใจชีวิตคุณอยู่ไม่มากก็น้อย ฟิลยังตามดูความเคลื่อนไหวคุณบ้างนะคะ คืออยากรู้แหละ อยากเป็นชาวบ้าน1 2 3อยากใส่ใจชีวิตคนอื่นอะโดยเฉพาะชีวิตคุณ เพราะอะไรก็ไม่ชอบหน้ากันไง แรนดอมก็ชัดอยู่แล้วอะ <coughs> คนไม่ชอบก็อยากจะได้ยินข่าวด้านลบของคุณ แต่พอยิ่งรู้ข่าวคุณ เอ๊ะทำไมคุณมีแต่ข่าวดีอะ เอ๊ะทำไมชีวิตคุณไม่แย่อย่างที่ฉันอยากจะให้เป็นล่ะ เอ๊ะทำไมชีวิตคุณถึงไม่จมดิ่งอย่างที่มันควรจะเป็นล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมมัน คือคนเหล่านี้ไอ้ที่อยากได้ยินก็คืออยากได้ยินข่าวร้ายของคุณอะแต่พอได้รับรู้ข่าวสารของคุณทีไรนะคะ มันก็มีแต่ด้านบวกอะด้านดีอะ คนเหล่านี้อาจจะไม่ออกอาการเยอะนะ แต่จริงๆในใจก็คือ ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังแอบเจ็บใจนิดๆอะแต่เก็บทรง แอบเก็บทรง คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าสังคมไม่ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนทำส่วนตัวที่แบบว่าชินสายงานคุณมันก็ส่วนตัวไง ชื่อมันก็ชัดอยู่แล้วว่าส่วนตัว นานๆถึงจะเข้าสังคมนานๆถึงจะเจอใครบ้างอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีก๊วนมีกลุ่มมีอะไรที่ไปทำกิจกรรมร่วมกันประจำโดยที่คุณไม่ โพสต์ในโซเชียลก็ได้นะ ซึ่งคนที่ไม่ชอบหน้าก็อาจจะไม่รู้ ก็อาจจะเห็นชีวิตคุณแค่ในโซเชียลอย่างเงี้ย อาจจะไม่ส่องเองหรอก อาจจะวานเพื่อนให้มาเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ส่องให้อะ ประมาณนั้น พลังงาน แล้วคุณน่าจะเป็น feel ไม่ปิดสาธารณะไม่ล็อกโปรไฟล์ด้วย อยากส่องส่องเลย ไม่มีอะไรที่ต้องปกปิด เพราะคุณก็ไม่ค่อยโพสเท่าไหร่ด้วย feel อย่างนั้นนะคะ feel รู้ทันกันอะรู้แกวกันอะ ต่างคนก็ต่างมี trick ของตัวเอง เอาเป็นว่าคนที่ไม่ชอบหน้าตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตคุณทำไมมันดีขึ้นได้อะ feel สงสัยอะ feel เอ๊ะคุณทำยังไงทำไมคุณตั้งหลักขึ้นใหม่ได้ เอ๊ะคุณทำยังไงทั้งๆที่คุณก็ตัวคนเดียว แต่คุณก็สามารถไปต่อในสไตล์ของคุณได้อะ ทำไมคนเหล่านี้ถึงต้องให้คุณถึงอยากให้คุณแบบว่า เอาจริงคนเหล่านี้ไม่ได้มองคุณดีนะ ในขณะที่คุณใช้ชีวิตของคุณเองอะ คนเหล่านี้ก็มีความคิดในเชิงลบที่เกี่ยวกับคุณว่า เอ๊ะหรือคุณมีคนอุปถัมภ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย feel คิดในมุมของตัวเองอะแล้วเอาไอ้ชุดความคิดนั้นอะไปตัดสินคุณเลย ดีไม่ดีเอาไปเมาส์ทั้งๆที่มันไม่มีมูล เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะไม่คิดว่าคุณจะสามารถทำชีวิตตัวเองให้สบายด้วยความสามารถตัวเองได้ feel แบบว่าคุณอาจจะมีคนอุปถัมภ์แต่ไม่เปิดตัวเงี้ย สมัยนี้มันก็มีกันเยอะ ใช่ มันมีกันเยอะ อันนั้นคือคนเหล่านั้นที่เป็นและมี แต่คุณอาจจะไม่เป็นไง แต่คนเหล่านั้นอ่ะ แต่คนคนนี้คนที่ไม่ชอบหน้าเนี่ย กลับเอาความคิดของไอ้คนที่เขาทำแบบคิดสั้นอ่ะ คืออยากสบายอ่ะ อยากสบายไม่ค่อยเหนื่อยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มีผิดถูกนะคะ แต่คุณไม่ทำ หรือคุณทำหรือเปล่า คุณเท่านั้นที่รู้ดีนะ เอาจริงคุณเท่านั้นที่รู้ดีนะคะ ทำไม่ทำไม่ใช่ประเด็นมันคือชีวิตคุณ แต่ประเด็นคือคนที่ไม่ชอบหน้า ไม่อยากเห็นคุณได้ดีกว่า แต่ทุกครั้งที่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของคุณ ชีวิตคุณมันดันสบาย คือคนพวกนี้ต้องการเห็นคุณลำบาก ต้องการเห็นคุณย่ำแย่ แต่คุณดันสบาย มันก็สวนทางสิคะ บางคนก็แค่อยากจะทำเพื่อให้คนที่ไม่ชอบหน้ารู้สึกทุรนทุราย ก็เลยเลือกวิธีที่แบบว่าไม่คิดเยอะ ก็มี อันนี้ไม่ลงดีเทลแล้วกันเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัว พลังงานของคุณนะคะ คุณเท่านั้นที่รู้ดี ไม่มีใครรู้ดีกว่าคุณนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะคะ อยู่ที่ตัวคุณเอง <coughs> คนที่ไม่ชอบหน้าคุณมองว่าคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ คุณเป็นคนใจดีนะ แต่คุณจะใจดีกับคนที่คุณอยากจะใจดีเท่านั้น คุณไม่ได้ใจดีกับทุกคน คุณไม่ได้อ่อนโยนกับทุกคน ต่อให้คุณรักเด็ก คุณก็ไม่ได้รักเด็กทุกคน คุณก็จะรักเด็กที่คุณถูกชะตา โดยไม่สนว่าเด็กคนนั้นจะเป็นสายเลือดเป็นญาติคุณหรือเปล่า แค่คุณถูกชะตา ต่อให้เด็กคนนั้นเป็นญาติคุณ แต่ถ้าคุณไม่ถูกชะตา คุณก็จะห่างๆ คุณเป็นคนอย่างนี้ไหมอ่ะ อันนี้หน้าไพ่นั่นขึ้นนะคะ ถามว่ามันผิดหรือถูกไหม ขอไม่ลงดีเทล มันเป็นความคิดเฉพาะบุคคล การที่คุณไม่อยากจะผูกพันกับ อะไรอะ ลูกหลานญาติคุณ ก็อาจจะเป็นเพราะคุณอาจจะมีประเด็นกับ พ่อแม่ของลูกหลานญาติคุณหรือเปล่า คุณก็เลยต้องห่างๆไง ฟีลแบบเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอย่างเงี้ย คุณไม่ทำ ต่างคนต่างอยู่ไป ลูกเต้าเหล่าใครก็เลี้ยงเอา คุณก็เป็นแค่ญาติห่างๆอะไรเงี้ย ห่างแล้วห่างอีกเงี้ย จะไม่นับก็ได้ ไม่เป็นไร คนละนามสกุลอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือยุคนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ มันเป็นยุคที่ต่างคนต่างอยู่ มันเป็นยุคของการ ชิงดีชิงเด่น มันเป็นยุคของการโชว์ มันเป็นยุคของการอวดกันทางโซเชียล อวดกันอะต่อให้จะบอกว่าไม่อวด อวดค่ะ มันคือการอวด แต่มันไม่ผิดไง เพราะทุกคนเขาทำกัน แต่คุณอาจจะไม่ค่อยทำประเด็นน่ะ คุณไม่ค่อยทำแค่นั้นเอง พลังงานนะคะ เอ้ย คนที่ไม่ชอบหน้าคุณนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า มีความมุ่งมั่นสูงมากอะมีความแบบว่าต้องสำเร็จอะความพยายามของคุณอะมันเกินคาดจริงๆ คุณเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้สูง ถามว่าคนไม่ชอบหน้ารู้ขนาดนั้นไหม อาจจะดูจากการที่คุณพยายามทำชีวิตให้ดีก็ได้ ก็เลยประมาณการเอาก็เลยคาดคะเนเอาว่าคุณน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ตามความคิดของผมหรือเธอนะอะไรอย่างเงี้ยคิดเอาเองอะเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็วิเคราะห์ตัดสินคุณ ซึ่งอาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูกก็ไม่ใช่ประเด็นนะ เพราะมองว่าคุณไม่ได้ใส่ใจ ใครอยากส่องเชิญ ก็จะเห็นเท่าที่คุณอยากให้เห็น ก็จะเห็นเท่าที่คุณโพสต์ หรือใครอยากจะอะไรก็เชิญ คุณก็ไม่ได้อะไรมากมาย เพียงแต่ว่าถ้าล้ำเส้นคุณเกินไป คุณก็จะมีสวนกลับเหมือนกัน ก็มันชัดมากว่าไม่ชอบหน้ากัน แล้วจะมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตคุณ เพราะปกติคุณก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้อะไรกับใคร โฟกัสแค่งานแค่เงินของคุณเท่านั้น ใครจะดี ใครจะสุข ใครจะทุกข์ ใครจะเป็น ใครจะตาย ถ้าไม่ใช่ญาติ ถ้าไม่ได้เกี่ยวพัน คุณก็ไม่สนใจอยู่ละ ยุคนี้มันเป็นยุคต่างคนต่างอยู่ด้วย มันก็เป็นไปตามวิวัฒนาการนะคะ ในแต่ละยุคอะ คุณก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่ต้องปรับตัวแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ เพราะว่าคุณก็รู้ว่ามีคนไม่ชอบหน้าคุณอยู่ ฉะนั้นคนที่ไม่ชอบหน้าคุณย่อมไม่อยากเห็นคุณสำเร็จและได้ดี แล้วยิ่งถ้าคุณสำเร็จและได้ดี คนพวกนี้ยิ่งร้อน ยิ่งรน ยิ่งดิ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แค่ทำชีวิตคุณให้ดีก็พอ มันก็เป็นการเอาคืนที่แสบนะ พลังงาน ไพ่คือแบบ <coughs> สุดลิ่มเลยอะค่ะ สุดลิ่มทิ่มประตูจริงไพ่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมอการดูหน้าไพ่นิดนึง ราศี โอ้โห คุณพระคุณเจ้า เปิด5ใบเลยค่ะ คุณเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดจุก คิดจิก คิดเกินเบอร์ คิดเกินเหตุ ไม่ยอมปล่อยวาง ชอบขังตัวเองไว้กับปัญหาแน่ รู้อีกนะว่าคุณเป็นคนอย่างนี้ รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าคุณเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ พลังงาน คือเหมือนคนที่ไม่ชอบหน้าคุณพยายามจะหาจุดอ่อนของคุณอะ แล้วมาขยี้คุณในจุดนั้น ถามว่ามีไหมมี แต่ด้วยความที่คุณน่าจะทันเกมอะ ต่อให้ขยี้จุดที่มันเป็นจุดอ่อน คุณก็ไม่สะเทือน คุณก็แค่สิวๆ คุณก็แค่ผิวๆ คุณก็แค่ แล้วไงอะ แล้วไงอะ คุณเป็นคนเก่งนะ เอาจริงคนไม่ชอบหน้าคุณอะ รู้สึกกลัวความสามารถของคุณนะ คุณเป็นคนที่มีพลังขับเคลื่อนในตัวสูงจนไม่น่าเชื่อ คุณทำได้ไงอะ คนอื่นเขาต้องมีตัวช่วย เขาต้องให้คนอื่นช่วย เขาต้องไปขอความช่วยเหลือ เขาต้องมี backup เขาต้องมีคู่ชีวิต เขาต้องมีนั่นมีโน่นมีนี่ แต่คุณไม่เลย ฉายเดี่ยวยืนหนึ่ง ลุยเอง โฟกัสเอง ทำเอง คิดเอง วางแผนเอง ลงมือเอง ทำเอง สำเร็จเอง ภูมิใจเอง เก่ง ครบจบ one stop service คือคุณคนเดียว คุณทำได้ไงอ่ะ สมองไงคะ คุณเป็นคนใช้สมอง คุณไม่ได้บ้าระห่ำใช้แต่กำลัง ต่อให้คุณจะเป็นคนที่พลังล้นเหลือแค่ไหน แต่คุณก็ไม่ใช่ feel เดินดุ่มๆไปหาเรื่องใครก่อนอะยกเว้นถ้าคุณไม่หัวร้อนหรือว่าน็อตหลุดจริงๆ แต่มองว่าคุณน่าจะไม่ทำนะ อดีตไม่พูดถึงแต่ปัจจุบันคุณไม่ทำ คุณไม่ชอบใช้กำลัง คุณมองว่ามันดูป่าเถื่อนในมุมมองของคุณนะ คนที่เขามีการศึกษาหรือคนที่เขามีวุฒิภาวะนะคะ เขาใช้สมอง แล้วคุณก็เป็นคนที่ใช้สมอง คุณอาจจะทำงานด้านการใช้ความคิดได้ด้านการใช้ความรู้ด้านการใช้สมองก็ได้ มันยิ่งทำให้คนไม่ชอบหน้าเหวอนะ เพราะคนที่ไม่ชอบหน้าคุณอาจจะทำงานแบบใช้แรงอะ feel ไม่ออกแรงไม่ได้ตังค์อย่างเงี้ย แต่คุณอะออกความคิด ออกแผนงานคุณได้เงินแหละ ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ไม่ได้บูลลี่อาชีพนะ ทุกคนคือการมีอาชีพคือสิ่งที่ดี แค่เป็นอาชีพสุจริตทำมาหากินสุจริตมันภูมิใจหมด แต่คุณมันเหนือกว่าไง ประเด็นคือคุณเหนือกว่า แล้วตอนนี้คุณก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความสามารถคุณอ่ะ คุณสามารถยืนแถวหนึ่งได้ แถวหนึ่งแถวหน้า ได้ อดีตคุณจะโดนคนอื่นบูลลี่ หรือว่าโดนคนอื่นกระแนะกระแหนแค่ไหน ก็ช่างมันนั่นคืออดีต แต่ปัจจุบันคุณฉายออร่าให้เห็นแล้วว่า คุณไม่ธรรมดา เพราะถ้าคุณธรรมดาคุณยืนจุดนี้ไม่ได้ โลกนี้มันมีการแข่งขันสูงมาก โลกนี้ทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จ โลกนี้คือโลกที่ทุกคนอยากจะเป็นคนที่ทุกคนต้องยอมรับ ในสายอาชีพ ในสายงาน ในความสำเร็จนั้นๆ ที่ตัวบุคคลนั้นๆ อยากจะมี อยากจะเป็น อยากจะสำเร็จ ซึ่งคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น ตัวคุณตอนนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่คนไม่ชอบหน้ามองคุณตอนนี้นะคะ คือใจหนึ่งเนี่ยยอมรับว่าความสามารถคุณสูงมาก ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะกลับมาพังงาดอีกครั้งได้ ทั้งๆที่คุณก็โซซัสโซเซซะขนาดนี้ ทั้งๆที่คุณโดนมรสุมขนาดเนี้ย คุณน่าจะโดนมรสุมกลืนหายไปแล้ว แต่คุณกลับ เฮ้ย กลับมาได้ไงอะ กลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบทำเอาทุกคนต้องตะลึงงงัง ตอนนี้คุณทำให้คนที่ไม่ชอบหน้าเหวอเหมือนกันนะคะ แต่คนพวกนี้เก็บอาการเก่งนะ จะนิ่งๆ ต้องเก็บทรงอะเพื่อไม่ให้คุณรู้ว่าลน แอบหวั่นใจกลัวๆคุณเหมือนกัน กลัวอะไร กลัวว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วยืนนำหน้าตัวเอง กลัวว่าคุณจะเหนือกว่าในด้านของความสำเร็จของชีวิต เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ต้อง พึ่งพาอาศัยใครในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ในขณะที่คนไม่ชอบหน้าคุณกลับ จะต้องเป็นคนที่ต้องตามไปชดใช้ตอบแทนบุญคุณของคนนั้นคนโน้นคนนี้ที่คอยช่วยเหลือตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ แต่คุณไม่ต้องไปคอยตอบแทนใครไง เพราะคุณสำเร็จด้วยตัวคุณเอง ฉะนั้นคนที่ไม่ชอบหน้าคุณอะ ในวันที่สำเร็จในวันที่ได้ในสิ่งที่ต้องการอาจจะต้องย้อนกลับไปตอบแทนผู้มีพระคุณในอดีตก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ากี่คนอะ ผู้มีพระคุณก็อาจจะเรียกค่าตอบแทนแตกต่างกันไป บางคนอาจจะอยากได้ทรัพย์สินข้าวของแก้วแหวนเงินทอง บางคนอาจจะได้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ต้องตอบแทนใครอ่ะ คุณตอบแทนตัวเองพอ ฉันเปย์ตัวเองพอ เพราะฉันสำเร็จด้วยตัวเองมันภูมิใจกว่าค่ะ มันเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งกว่ามีเงินแบบหลายสิบล้านอย่างเงี้ย คือเงินก็ส่วนเงินนะ แต่ความภูมิใจ มันไม่ใช่สิ่งของอ่ะ มันอยู่ข้างในอ่ะ พูดให้ลูกให้หลานฟังมันก็มีแต่รอยยิ้มอ่ะ แล้วลูกหลานก็รู้สึกว่าเป็นไอดอลได้เลยอ่ะ เป็นไอดอล เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้เด็กมันดู ทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานเห็นไปเลย ดูคนดูที่การกระทำ ซึ่งคุณเป็นคนอย่างนั้น เอาจริงนะ คนที่ไม่ชอบหน้าคุณเนี่ย เหมือนไม่อยากให้คุณเหนือกว่าในทุกเรื่อง แต่คุณดันเหนือไง ประเด็นคือคุณดันเหนือ ขนาดเอาปมที่เป็นข้อเสียของคุณมาขยี้อ่ะ ก็ยังโค่นคุณไม่ลงอ่ะ คุณเป็นคนที่กล้าทำแล้วกล้ารับ คุณเป็นคนไม่หนีความจริง คุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน คุณเป็นคนที่ยอมรับในอดีต คุณเป็นคนที่ยอมรับทั้งความสำเร็จของตัวเอง แล้วก็ความผิดพลาดของตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่พร้อมปรับปรุงและแก้ไข สังคมจะให้โอกาสคนแบบคุณ สังคมจะไม่ค่อยให้โอกาสคนแก้ตัว เพราะคนแก้ตัวมันมีแต่คำพูด แต่คุณเนี่ยยอมรับแล้วไม่ทำซ้ำไงคะ เดินผิดก็เดินใหม่อย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเดินผิดก็ตะแบงเดินผิดแล้วหาเหตุผลมา support ว่าที่เดินผิดเพราะต้องอย่างนี้นะ ไม่ใช่คุณ เดินผิดก็เดินใหม่ ทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าควรทำ มันง่ายนะ แต่ทำยากในโลกยุคปัจจุบัน บางคนบอก ก็ไม่มีทางเลือก มันมีแหละ แต่ทางเลือกมันอาจจะลำบาก แล้วคนสมัยนี้ไม่ชอบความลำบากไง หนักไม่เอาเบาไม่สู้ แต่คุณน่ะ หนักก็เอาเบาก็สู้ พอวันที่คุณสำเร็จคุณไม่ต้องตอบแทนใครเลย เพราะคุณสำเร็จด้วยตัวคุณเอง นี่แหละความภาคภูมิใจ มันต่างกันค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มแล้วก็หัวเราะได้แบบทั้งชีวิต ในขณะที่คนที่ไม่ชอบหน้าคุณอาจจะยิ้มแล้วก็หัวเราะได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่พอผู้มีพระคุณทวงบุญคุณคืนไม่ว่าจะคืนรูปแบบใดก็ต้องชดใช้อ่ะ คุณว่ามันจะสุขไหมล่ะ คำว่าเป็นหนี้บุญคุณนี่เหมือนต้องใช้ไปทั้งชีวิตเลยนะ แต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ช่วยไม่มีพระคุณนะคะ การที่เป็นคนที่ระลึกบุญคุณของคนที่เคยช่วยเหลือ มันจะทำให้ชีวิตของคนคนนั้นเจริญ ต่อให้มีมรสุม ต่อให้มีปัญหาก็ผ่านพ้นไปได้ จากคนที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็อาจจะมาเป็นคนที่อวยพรให้พร จากศัตรูก็เปลี่ยนเป็นมิตรได้ แต่ถ้าจากมิตรเป็นศัตรูส่วนใหญ่จะเป็นศัตรูถาวร สังเกตไหม พลังงานนะคะ ขอดูอีก5ใบมา <coughs> คนที่ไม่ชอบหน้าคุณเนี่ย เหมือนตั้งใจขยี้คุณเรื่องความรักโดยตรงเลยนะ คุณน่าจะเป็นคนที่ความรักเนี่ย มีประเด็นมากที่สุดอะคุณเคยคบซ้อนใช่ไหม หรือคุณถูกคบซ้อน แล้วมันอาจจะเป็นปมที่แบบว่าคุณดูอ่อนแอที่สุดก็ได้นะ ฟีลแบบ คุณอาจจะอ่อนแอเรื่องความรักอะ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก คุณก็ไม่ใช่คนเข้มแข็ง24ชั่วโมง คนที่ไม่ชอบหน้าคุณมองคุณอย่างไรในตอนนี้นะคะ เหมือนอยากจะมาผูกมิตรกับคุณนะ เอาจริงไพ่ใบที่20นะคะเนี่ย ดูสิ มาไม้ไหนไม่รู้อะ แต่เป็นไม้ที่แบบว่าอ่อนโยนซอฟต์มาเลย เหมือนอยากจะมาญาติดีสงบศึกกับคุณยังไงไม่รู้อะ เหมือนพยายามจะหาวิธีเข้าหาคุณแบบละม่อมละมุนละม่อม เราดีกันนะ เราเคลียร์ใจกันไหม จะได้ไม่รู้สึกค้างคา หรือตอนนี้คนที่ไม่ชอบหน้าคุณมีปัญหาสุขภาพหรือเปล่าเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะต้องกินยาประจำ แล้วเริ่มรู้ตัวหรือเปล่าว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ยาอะไรที่ต้องกินต่อเนื่องอะค่ะ หรือเป็นโรคที่ต้องใช้ระยะเวลารักษาหลายปี ก็เลยเริ่มคิดที่อยากจะ ไม่อยากจะมีเจ้ากรรมนายเวรอะแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยมีประเด็นด้วย หรือเป็นคนที่ชัดเจนเลยว่าไม่ชอบหน้าอย่างเงี้ย คือสังคมรู้ว่าพวกคุณไม่ถูกกันนะอะ จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเมาท์มอย จะจริงจะเท็จจะแต่งจะเติมก็แล้วแต่ แต่ว่าทุกคนรู้ว่าพวกคุณไม่ชอบหน้ากัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนอยากจะเคลียร์ใจ เหมือนอยากจะเคลียร์ใจ หรือไม่งั้นนะ คนที่ไม่ชอบหน้าคุณตอนเนี้ย ชีวิตอาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก ตัวเองอาจจะโดนมือที่สามมาแทรก หรือคนของตัวเองอาจจะไปดึงมือที่สามเข้ามาเองอย่างเงี้ย มันเป็นวิบากกรรมอะขยี้คุณไว้เรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องนี้ก็ย้อนกลับเข้าหาตัวเอง หรือถ้าไม่ใช่ตัวเองก็เข้าหาลูก ลูกหลานตัวเองอะ เจ็บกว่านะคะ เจ็บกว่านะ ถ้าเห็นลูกหลานร้องไห้เสียใจน้ำตาตก เนี่ยแหละเวรกรรม แล้วคนที่ชอบไปบูลลี่คนอื่นน่ะ ยิ่งเป็นเรื่องจริงของคนอื่นน่ะ แล้วไปบูลลี่ขยี้เพื่อให้คนอื่นรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ บทเวลาเจ้ากรรมนายเวรเอาคืนอ่ะ เอาคืนที่ลูกหลานนะคะ ไม่เอาคืนตัวคนพูดนะ เพราะว่ามันไม่สะใจไง เอาคืนตัวคนพูดไม่ค่อยสะใจ บางคนนะ โดนทั้งตัวเองโดนทั้งลูกหลาน แล้วไม่ใช่รุ่นเดียวจบด้วย มันเหมือนเป็นคำสาปอ่ะ เพราะว่า บรรพบุรุษไปทำไว้อ่ะ เคยได้ยินไหม มันมีเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เชื่อในเรื่องเวรกรรมนะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ พลังงาน เอาเป็นว่าตอนนี้นะ คนที่ไม่ชอบหน้าคุณมองคุณอย่างไร ชีวิตคุณมีอิสระมากเลยค่ะ คุณดูเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำ คือดูมีอิสระขั้นสุด ใช้ชีวิตได้แบบชิล คุณอยากจะคุยจะคบกับใครก็ไม่ผิด เพราะคุณโสดอะ ซึ่งถามว่าคนไม่ชอบหน้ารู้ลึกขนาดนั้นไหม อาจจะคิดเอาเอง คาดคะเนนะคะ ซึ่งคุณอาจจะคุยหรือไม่คุยก็ไม่ใช่ประเด็นหรอก ถามว่าคุณแคร์ไหม คุณไม่แคร์ คุณไม่แคร์ จะมองอย่างไรแล้วแต่อย่าให้เข้าหูพอ เพราะคุณไม่ยุ่งเรื่องใคร แต่ก็อย่ามายุ่งเรื่องคุณง่ายๆ ตรรกะง่ายๆ พลังงานนะคะ คนที่ไม่ชอบหน้าคุณแอบยอมรับในความที่คุณเป็นคนมีสามัญสำนึกที่มีต่อครอบครัวนะ คุณเป็นคนที่ดูอิสระ ดูไม่ชอบอะไรใดๆกับใครก็จริง แต่คุณก็ไม่ลืมทำหน้าที่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหรือเป็นพ่อเป็นแม่ คุณก็ยังทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดี แล้วไอ้การที่คุณทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยแหละ โดยที่คุณไม่เป่าประกาศด้วย โดยที่คุณไม่พูดโอ้อวดตัวเองเนี่ย คนในครอบครัวคุณอ่ะ ก็เอาไปพูดเองว่าเออเนี่ย คุณก็คอยช่วยนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ย มันทำให้คนที่ไม่ชอบหน้าหน้าเหวอเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน่าจะพูดถึงคุณด้านลบเยอะอะ แล้วตอนนี้มันเหมือนเวรกรรมย้อนเข้าตัว คือคุณเป็นคนที่เน้นในเรื่องของการกระทำ ไม่เน้นอวด ไม่เน้นโพสต์ ไม่เน้นโชว์ มันไม่มีผิดถูกนะคะ การโพสต์การอะไรไม่มีผิดถูก เพียงแค่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่เน้นพวกนั้นแค่นั้นเอง คุณน่าจะถือคติว่าฟ้าดินรู้ก็พอละ ความจริงยังไงมันก็เป็นความจริง ไม่มีใครเปลี่ยนเรื่องจริงได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพูด โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องยกเครดิตตัวเอง เพื่อให้คนอื่นมาชื่นชม ให้คนที่เขาได้ผลประโยชน์จากคุณอ่ะ พูดอวยคุณดีกว่า มันดูมี น้ำหนัก คำพูดมันดูมีน้ำหนัก มันดูมีเครดิตมากกว่าที่คุณจะพูดเอง คำชมมันต้องมาจากปากคนอื่น ที่ชมคุณ ไม่ใช่คุณชมตัวเอง ซึ่งคุณเป็นคนแบบนั้น แต่คนที่ไม่ชอบหน้าคุณ อาจจะเป็นคนที่ชอบอวยตัวเอง ชอบยกตัวเอง แต่คุณไม่ไง คุณตรงกันข้าม ดูคนดูที่การกระทำ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ เหมือนจะถอยหลังเหมือนกันนะ ดูจากพลังงานแบบว่าจากอดีตที่เคยตั้งแง่คุณไว้แบบสูงอะ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มลด เลเวลการตั้งแง่คุณลงมา drop ลงมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าคุณเนี่ยของจริงของแท้ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอไม่อ่านพลังงานวันและราศีนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งของคนที่ไม่ชอบหน้าคุณ เดี๋ยวมันจะเป็นสารตั้งต้น เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น เอาเป็นว่าคนที่ไม่ชอบหน้าคุณอะเริ่มเห็นศักยภาพในตัวคุณแล้ว ว่าคุณไม่ธรรมดาจริงๆ คุณเป็นคนที่ต้องมีดวงโชคดีด้วย คุณถึงผ่านอะไรพวกนี้มาได้ด้วยตัวเองได้ขนาดนี้ แล้วที่สำคัญอ่ะ คุณเป็นคนที่เน้นทำไม่เน้นพูด แล้วคุณก็ทำได้จริง ทำในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยพูดปรามาสไว้ว่าคุณไม่มีทางสำเร็จ คุณทำไม่ได้ คุณเป็นไปไม่ได้หรอกดูนะ เดี๋ยวสักวันคุณต้องซมซานกลับมาขอความช่วยเหลือ ขอร้องคนนั้นคนโน้นคนนี้ แต่ วันนี้คุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า คุณทำได้ ฉันทำได้ ผมทำได้ เพราะคุณมีดวงของความโชคดี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ก็ประมาณนี้นะคะ บุญรักษานะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ